สวัสดีค่ะ แก้มวิชญาณีค่ะ Hi
อันดาเรียโชคดีกว่าใครๆ เพราะได้เวลาของน้าแก้มหรือป้าแก้ม
<laughs> Auntie ค่ะ นี่
ของอัน
หนูไม่ยอมให้เรียกป้าหรอกนะคะ
อ่า
ไพ่พระโคนนทิมีความหมายในเชิงของการแบกรับภาระในการต้องเลี้ยงดูคนในครอบครัวที่
ใช่ค่ะ
กับเมนูที่มีชื่อว่า
ต้มยำทะเลมะพร้าวอ่อน
เวิร์กพอยต์ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณ ด้วยไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิต ทั้งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย ตกแต่งบ้านอย่างไรให้รวยๆเฮงๆ รวมทั้งเมนูกินหรูหลักร้อย ใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้นก็สามารถเนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้ค่ะทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของแขกรับเชิญพิเศษ เจ้าของเสียงอันทรงพลังอลังการมากๆ เพราะเธอคือดีว่าสาวสวยของเมืองไทย ก่อนเจอตัวจริงไปดูมุมอิ่มสุขของเธอกันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก ดีว่าสาวสวยตัวแม่ของเมืองไทย แก้ม วิชญาณี และยังเป็นเจ้าของเสียงเจ้าหญิงดิสนีย์ในตำนาน ที่สำคัญเธอยังเป็นศิลปินไทยคนแรกบนเวทีออสการ์อีกด้วย เก่งสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ซึ่งที่สาวแก้มมีพลังสุขล้นแบบนี้ก็เพราะมีมุมอิ่มสุขสุดรักสุดหวง แต่ต้องยอมพ่ายแพ้ต่อสาวน้อยคนนี้ เอ๊ะใครกันน้าที่จะมายึดพื้นที่ของสาวแก้มไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แก้ม วิชญาณีค่ะ และนี่คือมุมที่แบบเป็นมุมแห่งความสุขของแก้มเองนะคะ มุมโซฟาค่ะของบ้านนะคะ ก็จะอยู่ในห้อง living room นะคะ ได้ยินเสียงเด็กน้อยไหมคะ ก็คือช่วงนี้อยู่กับหลานค่ะ ก็ยิ่งเป็นมุมโปรดใหญ่เลยนะคะ อันดาเรีย Hi Hi นี่ค่ะ นี่เป็นมุมอิ่มสุขนะคะ ของพวกเราครอบครัวเรานะคะ นี่ และนี่ก็คือมุมโซฟานะคะ ที่แก้มนั่งพักนะคะ และก็นั่งดูตรงนี้ค่ะ ทะดาน จะเปิดดูอะไรก็ดูได้เลยเต็มที่ค่ะ เป็นมุมแห่งความสุข แล้วก็ได้ทำอะไรแบบสบายๆชิลๆอยู่ในบ้านด้วยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นมุมของสะสมค่ะ ก็ถือว่าสะสมนะคะ เพราะว่าเป็นแบบโมเดลต่างๆนะคะ ของเอลซ่าอะไรเอ่ย แล้วก็ตุ๊กตาตัวอื่นๆของดิสนีย์รวมไปถึงหลายๆอย่างเลยนะคะ นี่แล้วก็มีเด็กน้อยนะคะ อีกแล้วค่ะ เข้าซีนทุกหมู่เหล่าเลยนะลูกนะ ลาบูบูนี่เขารู้จักด้วยนะคะ ว้าว ก็เป็นอีกมุมโปรดหนึ่ง บูบูนะลูกเนาะ happy ไหมคะ ดาเรีย เออ happy แล้วแหละ ค่ะ ไว้เดี๋ยวยังไงเราไปคุยกันต่อในรายการนะคะ เดี๋ยวไปเจอกับพี่ปอด้วย แล้วก็ไปเจอกับแก้มในรายการบ้านอิ่มสุขค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
โอ้โห เรียกว่ามุมอิ่มสุขน่ารักสดใสมากๆเลยนะคะ บ้านอิ่มสุขขอต้อนรับคุณแก้ม วิชญาณี เปียกลิ่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปอ สวัสดีค่ะ
โอ้โห ดีใจมากๆที่น้องแก้มมาบ้านอิ่มสุขของเรานะคะ
<laughs> ดีใจเหมือนกันค่ะ
เราคอยมานานเพราะว่าเวลาไม่ว่างเลย
อุ้ยไม่จริงค่ะ
เขาเรียกว่าตัวแม่ของเมืองไทยดีว่าตัวแม่
ขอบคุณค่ะพี่ปอ
ใช่ไหมเวลาพี่แก้มก็คือแบบงาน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 
งานค่ะ แล้วก็ไปอยู่กับหลานบ้างไปเที่ยวพาคุณแม่ไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะสรุปคือน้องอันดาเรียโชคดีกว่าใครๆ เพราะได้เวลาของน้าแก้มหรือป้าแก้ม
<laughs> Auntie ค่ะ นี่
ของอัน <laughs>
หนูไม่ยอมให้เรียกป้าหรอกนะคะ <laughs>
เออ แต่ที่สำคัญเป็น auntie สาวสวยของเรา แล้วก็ยังครองใจแฟนคลับอยู่จนถึงตอนนี้เป็นซุปตาตัวจริงของเมืองไทยของเราจริงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ปอ
รู้สึกยังไงกับความอิ่มสุขที่เราได้รับกับความสำเร็จในการทำงานตลอดมาทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้งภูมิใจทั้งดีใจ แล้วก็ยังดีใจมากๆที่ได้ร้องเพลงอยู่ค่ะ แก้มโตมากับเสียงเพลง เพราะฉะนั้นน่ะ
ใช
การได้ร้องเพลง
่
การได้เจอคนที่เขาชอบฟังเราร้องเพลงเราก็เลยยิ่ง
ค่ะ
มันยิ่งอิ่มสุข อิ่มใจ
นี่เป็นกองเชียร์อยู่หน้าคอนเสิร์ตนะคะ วันนั้นไปเชียร์คุณอยู่หน้าเวทีคอนเสิร์ต
ขอบคุณค่ะ
ร้องสดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ปอขนลุกหมดเลย
โอ
คือเป็นอะไรที่ถ้าใครได้เจอตัวจริง
้
ได้ฟังเสียงสดๆ จะรู้สึกแบบโหนี่คุณเกิดมาด้วยสิ่งนี้ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เขาเรียกว่าเป็นเสียงที่สวรรค์ประทานให้เลยนะคะ
อืม
สำหรับเสียงของน้องแก้ม ทรงพลังมากๆ เพราะฉะนั้นมาบ้านอิ่มสุขทั้งที ขอพิเศษนิดนึง
ได้พี่ปออยากฟังเพลงอะไรพี่ปออยากฟังเพลงอะไร
สดกลางรายการ เอาชนิดที่แบบว่าทรงพลังสุดๆเลยนะคะ
อุ้ยพี่ปอจริงจังเหรอคะเนี่ยเช้าอยู่นะคะ
เอาเลยค่ะ
ไม่ได้วอร์มมาเลยนะคะวันนี้
ไม่ได้ได้ค่ะต้องจัดไประดับแก้ม วิชญาณีต้องทำได้
พี่ปอ นี่คือการเดินทางสู่อันตราย สู่มหันตภัยเลวร้า
โอ๊ย สุด ๆ ไปเลย อุ๊ย ขนลุกจะสัมภาษณ์ต่อได้ไหมเนี่ย นี่เราจะคุยกันต่อได้ไหม สติสตังค์พี่ไม่อยู่แล้วเนี่ยตอนนี้
เกินไปค่ะพี่ <laughs>
คือคุณแบบคุณขอจับมือหน่อย เสียงคุณสุดยอดจริง ๆค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เคล็ดลับมุมอิ่มสุขสำหรับการร้องเพลงด้วยเสียงอันทรงพลังตอนซ้อมค่ะ ตรงไหนที่แบบอิ่มสุขสุด ๆ แล้วพลังมันมา
ตรงที่บ้านที่โซฟาค่ะ
โซฟาตัวที่เราเห็นในคลิปเมื่อสักครู่
ใช่ ใช่ค่ะ ตรงนั้นคือจุดที่แบบแก้มใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
ซ้อมเพลง เล่นกับแมว เลี้ยงหลานอยู่มุมนั้นค่ะ เพราะตรงนั้นมันเป็นมีพื้นที่หน้าห้อง ก็
อา
วอร์มเสียงได้ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
พูดถึงคุณหลาน พูดถึงคุณหลานหน่อย น้องอันดาเรีย
ค่ะ อันดาเรีย
กำลังแบบติดหลานมากเลย
ใช่ค่ะ
น่ารักมาก ๆ นะคะ เวลาเล่นกับหลานเนี่ยนะคะ ไม่มีของตัวเองสักหน่อยเหรอคะเนี่ย
เอาไม่เป็นไรค่ะ ไม่พี่ปอจุดนี้แล้ว
คุณคะ
อย่าไปคิดเยอะ <laughs> เป็นนักร้องดีกว่า
คุณแบบสีหน้าท่าทางคุณมันออกฟีลลิงว่า
เป็นนักร้องดีกว่า
เล่นหลานดีกว่า
โอ้ยมีหลานแล้ว ครอบครัวมีทายาทแล้ว
<chuckles> โอ้น่ารัก
อย่าไปเครียดเยอะ
แล้วหลานเป็นมุมอิ่มสุขของเรายังไง? อา
เขา fulfill หัวใจค่ะ
ค่ะ
เขาแบบเติมพลัง ไม่ว่าเราจะไปไหนกับเขา เขาก็จะต้องแบบเป็นเด็กที่สดใสมากแล้วเขาแบบ
อืม
ส่งพลังให้กับครอบครัวมากๆ มันแบบอิ่มมาก มีความสุขมาก
นั่นคืออิ่มสุขกับคุณหลาน และอิ่มสุขกับน้องแมวล่ะคะ?
ใช่ค่ะ คือแมวของแก้มเนี่ยมีสองตัว ตัวแรกเขาอายุ สิบสาม ปีแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็อยู่แบบเหมือนเป็นเพื่อนเรามา เป็นครอบครัวเรามานานมากๆ สิบสาม ปีค่ะ เหมือนรู้อะว่าตอนเนี้ยเราแบบเหนื่อยกลับมานะ เขาก็จะแบบมาแบบมาอ้อนมานู่นมานี่มานั่นค่ะ
ให้กำลังใจเรา
ให้กำลังใจใช่
คุณหลาน น้องแมว แต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย คุณหลานก็ต้องมาก่อนอยู่แล้วใช่ไหม เห็นบอกว่าเตรียมยกมรดกให้เลย อะไรจะขนาดนั้นคะ
ก็
จริงหรือเปล่าคะ?
ตอนนั้นพูดไว้ลืมนึกค่ะว่าอนาคตไม่เก็บไว้เลยเหรออะไร
อ๋อ <chuckles> ด้วยความรักมาก
ไม่แต่ว่าจริงๆเดี๋ยวเราก็ไม่รู้อนาคตค่ะ
ตอนหลังขอแบ่งกับหลานแล้ว อืม
ก็เหมือนกับว่าเราอยากให้เขาได้เท่าที่เราให้ได้
เพราะเรารักหลานคนนี้มาก
มากกว่า
ๆเหตุผลที่รักหลานมาก
ใช่ค่ะ
ๆ เพราะเรารักน้องสาวของเรามาก ๆ
เพราะเขาคือครอบครัวค่ะ
ความอิ่มสุขตั้งแต่ตอนเด็กจนกระทั่งมาเป็นซุปตาร์เมืองไทย จนกระทั่ง ณ วันนี้ที่ต้องรักษาพื้นที่ตรงนี้ เขาบอกว่ากว่าจะได้แชมป์มาเนี่ยมันยากนะ แต่รักษาไว้ยากยิ่งกว่า
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่น้องแก้มท้าทายตัวเองตลอดเวลา
สำหรับแก้มแล้วแก้มไม่ได้คิดว่าแก้มอยู่ตรงไหนค่ะแก้มคิดว่าแก้มยังได้ร้องเพลงอยู่
ค่ะ
แล้วก็แก้มยังมีความสุขกับการที่ได้ร้องเพลง
อืม
แล้วแบบช่วงเวลาต่างๆ สิบเจ็ด ปีอะค่ะในวงการที่เราแบบอยู่มาตั้งแต่
ค่ะ
day one จนถึงทุกวันนี้ มันเหมือนเราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราเหมือนกับเข้าใจสัจธรรมมากขึ้น ทุกอย่างมันมีเข้ามาแล้วมันมีก็มันก็มีไปทุกอืย่างเลยอะค่ะ
อ ม
แก้มว่ามันคือการเรียนรู้
ดูความสำเร็จของน้องแก้มแล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าเก่งก็ใช่อยู่ แต่บางทีมากับดวงหรือเปล่า ทำไมมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้ตลอดเวลาหรือ support ตลอดเวลาเลย น้องแก้มเชื่อเรื่องของสายมูบ้างไหมคะ?
ต้องยอมรับค่ะพี่ปอว่าบ้านหนูบ้านดูดวงค่ะ
ค่ะ อ๋อ เหมือนกัน
คุณแม่คือให้ดูทุกปีปีละครั้งอื
อืม นิดหนึ่ง
ม
เขาเรียกว่าความเชื่อเนาะ ก็บางทีก็
ใช่เป็น guideline
เออเป็นกำลังใจ
ให้เราได้แบบว่าปรับตรงไหนอะไรยังไงจะได้รู้ไว้ให้เราได้สบายใจไม่เกิดก็ดีถ้าเรื่องอะไรที่มันไม่ดีใช่ไหมคะ
อา อา ค่ะ
ฉันอยากจะถามอาจารย์ค่ะ
ค่ะว่า
อาจารย์คะทำไมชีวิตหนูต้องทำงานหนัก
หนูอยากรู้ว่าหนูสามารถเสี่ยงทายอะไรได้บ้างไหมแบบไม่ได้เลยเหรอ
โอ้โฮ อืม
หนูอยากทราบว่า
คือ อยากทราบว่าทำไมหนูต้องเกิดมาต้องทำ
แต่หนูดีใจนะคะที่ได้ทำงานใช่
งาน ๆ ๆ ที่ที่มีงานทำ
เพราะเราจะได้แบบว่าดูแลครอบครัว
แต่ก็อยากถามว่า
แต่ก็อยากถามว่าชีวิตเราจะต้องทำงานแบบนี้ยาวไปถึงเมื่อไหร่
<chuckles> คือมันต้องทำงานหนักอย่างงี้เหรอใช่ไหม?
แต่อยาก ใช่ สำเร็จไปเรื่อยๆไหมอย่างนี้ค่ะ
อาถามเรื่องการงานนั่นเอง
การงานค่ะ
อาเดี๋ยวตามให้กำลังใจน้องแก้มช่วงหน้านะคะ ในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข พร้อมคำถามโดนใจจากแก้ม วิชญาณี ถ้าจะให้น้องแก้มตัดสินใจทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากชีวิตนะคะ
ค่ะ
<laughs> ถึงแม้ว่ามันจะต้องฝืนใจ
ใช่ค่ะ คือเราไม่อยากตัดอะไรหรอกจริงๆแล้วอะ
คือ สัมผัสได้ถึงความหักห้ามใจ
<laughs>